เข้าต่อ แม่งโคตรเยอะเลย
มาแล้วเหรอ เจอคันนี้เข้าไปนะ <laughs> เอาอยู่
กินไหมเนี่ย ตัวเหลือคันเดียวเลยทีนี้เจอแล้วตรงนี้
แรงดีมาก
มันวิ่งเข้าต่อมันมีตอตรงนี้ เรียบร้อย ผมเชื่อลุงเจียว มาแล้วแต้มสอง รอลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะได้สักกี่แต้ม ไม้นี้ไม่มีคนตกเลย นะมาไม้ดีๆนั่นคนหมดแล้วนะครับ โอ้ยสามมาตั้งไกล เป็นไม้ที่แบบปลาไม่กินนะหมายเนี่ยดูส่งนะ แต่ว่าก็นั่นนะครับนะมา เราก็จะสู้นะครับตามลุ้นกัน เห็นไหมครับ ขนมปังนะครับ อันนี้ยังตีเหยื่อเก่าอยู่นะครับนะเป็นเหยื่อเก่า นะครับสรุปว่าปลาธรรมชาติกินนะครับนะเป็นเหยื่อที่ตกปลาบ่อเหมามานะครับนี่เหลือเนี่ย ยังไม่หมดเลยเนี่ย ตอนแรกกะจะเอามาตีอ่อยนะครับ เนี่ยบ่ออันนี้ไปตกบ่อกังหันมานะครับนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็มันเหลือนะเสียดาย ก็เลยเอามาโยนอ่อยมันก็กินนะครับนะโอเคครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ เหยื่อเน่า <laughs> เหยื่อเน่าเหยื่อเก่ากิน